ในการทำงานวิจัย กรอบแนวคิดเป็นเหมือนแผนที่นำทางที่ช่วยให้เรามองเห็นโครงสร้างของการศึกษาของการศึกษาชัดเจนขึ้นทำการวางกรอบแนวคิด ลองฟังคำแนะนำง่ายๆนี้ค่ะ เริ่มแรกให้ศึกษาทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเพื่อค้นหาตัวแปรสำคัญที่ส่งผลต่อหัวข้อของเรา ถ้าเรามีข้อมูลพื้นฐานที่เพียงพอ เราจะเห็นปัจจัยที่สัมพันธ์กันได้ง่ายขึ้นค่ะ จากนั้น การกำหนดตัวแปรหลักให้ชัดเจน เช่น ตัวแปรต้นแม่หรือตัวแปรอิสระ และตัวแปรตาม หรือตัวแปรที่เราต้องการวัดผล บางทีเราอาจจะต้องมีตัวแปรควบคุมหรือแท็กเพื่อให้กรอบแนวคิดของเราครบถ้วนยิ่งขึ้น เปลี่ยนภาพ แผนภาพความสัมพันธ์ของตัวแปร วาดแผนผังเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร ใช้ลูกศรแสดงทิศทางความสัมพันธ์ เช่น ตัวแปรต้นส่งผลต่อ หรือมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตาม ภาพ นักวิจัยยิ้มและมองไปที่แผนภาพ สุดท้าย อย่าลืมตรวจสอบความสอดคล้องระหว่างกรอบแนวคิดคำถาม และวัตถุประสงค์ของการวิจัย การสร้างกรอบแนวคิดที่ดี จะช่วยให้เราโฟกัส และตอบคำถามการวิจัยได้อย่างตรงจุดค่ะ ปิดท้าย ข้อความบนหน้าจอ เริ่มต้นทำกรอบแนวคิดของคุณได้เลย ลองนำแนวทางนี้ไปใช้กับงานวิจัยของคุณนะคะ แล้วคุณจะพบว่ากรอบแนวคิดนั้นไม่ใช่เรื่องยาก